การสร้างรูปปั้นนะคะถือเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับนักฟุตบอล เพราะมันหมายความว่านักฟุตบอลคนนั้นสร้างความสำเร็จเอาไว้มากมายจนกลายเป็นไอคอนประจำเมือง ทำให้เมืองของพวกเขานะคะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ผู้คนนะคะจึงมักจะแสดงความชื่นชมด้วยการสร้างรูปปั้นให้กับซูเปอร์สตาร์เหล่านั้น ถึงแม้พวกเขาจะมีเจตนาที่บริสุทธิ์นะคะ แต่บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าหน้าตาของรูปปั้นนั้นมันมีทั้งสวยงามถูกใจ ทำให้ในคลิปนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะหกรูปปั้นที่น่าเกลียดและไม่ตรงปกสุดๆไปดูกันค่ะว่าแต่ละอันนั้นจะหน้าตาเป็นยังไง รูปปั้นที่หนึ่งค่ะ รูปปั้นของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ฮาแลนด์นะคะ คือแข้งอายุน้อยแต่มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยฝีเท้าระดับโลก จึงไม่แปลกนะคะที่เขาจะมีรูปปั้นตั้งแต่อายุยังไม่เยอะ รูปปั้นของสตาร์รายนี้ค่ะ ได้ถูกสร้างขึ้นโดยเชทิลบารานะคะ ศิลปินชาวนอร์เวย์ เขาใช้เลื่อยไฟฟ้าค่ะ บรรจงลงไปบนท่อนซุงที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งตัน รูปปั้นของฮาแลนด์นะคะ จึงมีความสูงถึงสามเมตรเลยทีเดียว ถูกตั้งโชว์ไว้ที่บ้านเกิดของสตาร์ดังในประเทศนอร์เวย์ อย่างไรก็ตามนะคะ หน้าตาของรูปปั้นตัวนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เหมือนฮาแลนด์สักเท่าไหร่ แต่ที่พีคก็คือหลังรูปปั้นนะคะ สร้างเสร็จเพียงสองสัปดาห์ ก็ถูกมือดีขโมยไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ โดยคาดว่าคนที่ขโมยไปนะคะ น่าจะเป็นแฟนตัวยงของฮาแลนด์นั่นเองค่ะ รูปปั้นที่สองค่ะ รูปปั้นของคริสเตียโนโรนัลโด นักเตะผู้มีอิทธิพลอย่างมากในโลกฟุตบอล เขามีแฟนบอลติดตามอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ แต่ใครจะไปคิดว่าจะมีคนกล้าทำรูปปั้นของเขาออกมาได้แบบประหลาดสุดๆ ซึ่งศิลปินที่ทำขึ้นมานั้นมีชื่อว่าเอมานูเอล ซานโตสค่ะ รูปปั้นนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปลี่ยนชื่อสนามบิน จากสนามบินมาเดรานะคะ เป็นสนามบินนานาชาติคริสเตียโนโรนัลโด แต่รูปปั้นนั้นกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามนะคะ หนึ่งปีต่อมาค่ะ ทางสนามบินได้เปลี่ยนรูปปั้นใหม่โดยศิลปินอีกคนชาวสเปนที่ไม่เปิดเผยชื่อค่ะ รูปปั้นที่สามค่ะ รูปปั้นของมิคาเอล เอสเซียง อดีตกองกลางคนสำคัญของเชลซี และเป็นอดีตทีมชาติกาน่านะคะ ที่ช่วยทีมชาติตัวเองให้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในปี สองพันหก ดังนั้นค่ะ เขาจึงได้รับเกียรติให้มีรูปปั้นของตนเองที่บ้านเกิดในเมืองคูมาซีประเทศกาน่า อย่างไรก็ตามนะคะ ตั้งแต่รูปปั้นได้เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด จนถึงตอนนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีใครกล้าแสดงตัวนะคะ ว่าเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้ นั่นอาจเป็นเพราะว่ารูปปั้นนั้นได้รับคำวิจารณ์ในทางลบมากกว่าคำชม ตามที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะคะ รูปปั้นของเขาค่อนข้างบิดเบี้ยวค่ะ หัวและตัวดูไม่สมส่วน แถมหน้าตาก็ยังแปลกชอบกล ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าตอนเอสเซียงเห็นรูปปั้นนี้ครั้งแรกเขารู้สึกอย่างไร รูปปั้นที่สี่ค่ะ รูปปั้นของหลุยส์ ซัวเรส รูปปั้นนี้นะคะ ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบหก ค่ะ ที่เมืองซันโต บ้านเกิดของเขาในอุรุกวัย ซัวเรสนะคะ ได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีชื่อว่า อัลเบโต โมราเลส ซาราเวีย แต่ถึงรูปปั้นนี้จะออกมาไม่ค่อยเป๊ะปังสักเท่าไหร่นะคะ แต่ซัวเรสก็ได้อัปโหลดวิดีโอเพื่อขอบคุณศิลปินรายนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับแฟนบอลส่วนใหญ่นะคะ ที่พากันวิจารณ์ยับยิ่งไปกว่านั้นค่ะ รูปปั้นนี้นะคะ ยังได้ถูกทุบทำลายโดยมือดีที่ไม่รู้ว่าไม่พอใจในตัวซัวเรสหรือไม่พอใจในรูปปั้นนี้กันแน่ รูปปั้นที่ ห้า ค่ะ รูปปั้นของโมเมดซาลาห์ รูปปั้นนี้นะคะ ถูกเปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ในเมืองชามเอลชีค ประเทศอียิปต์ ถูกสร้างขึ้นโดยมีอาอับเดลอัลลา เป็นรูปปั้นที่มีสัดส่วนผิดธรรมชาติค่ะ หัวของรูปปั้นนะคะ โตกว่าตัวอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ออกมาในทางตลกขบขันซะมากกว่าที่จะรู้สึกเป็นเกียรติ โดยศิลปินรายนี้นะคะ เขาได้ปั้นซาลาห์ในท่าฉลองประตู ซึ่งเป็นท่าประจำของเจ้าตัวค่ะ ส่วนแฟนบอลนะคะ ต่างพากันพูดไม่ออกเมื่อเห็นรูปปั้นที่แปลกประหลาดนี้พวกเขาเชื่อว่านักเตะระดับซาร่านะคะ ควรได้รับรูปปั้นที่สวยกว่านี้ค่ะ และรูปปั้นที่ หก ค่ะ รูปปั้นของอเล็กซิส ซานเชส รูปปั้นนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ที่เมืองโกโตปิยาประเทศชิลีบ้านเกิดของเขา เป็นรูปปั้นขนาดเท่าตัวจริงนะคะ ยืนตระหง่านพร้อมเอามือจับไปที่เอว อเล็กซิส ซานเชสนะคะ เป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติชิลีในปัจจุบัน ด้วยการทำประตูไปกว่า สี่สิบเจ็ด ประตู และได้ลงเล่นให้กับทีมชาติชิลีมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เกม แต่ต่อมานะคะ รูปปั้นของเขาก็ได้รับความเสียหาย ถูกทุบจนใบหน้าของรูปปั้นนั้นเสียโฉม แถมเบอร์เจ็ดที่ด้านหลังก็ถูกขุดออกอีกด้วยค่ะ และนี่คือ หก รูปปั้นนักเตะที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุด หากใครคิดว่ายังมีรูปปั้นนักเตะคนไหนที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกหรือแปลกประหลาดสุดๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ